ไปงุ้มมันนั่นให้อีแม่
ของดี
ของดี ของดีแม่เฮียลงนั่น
มันมีท่องดีอยู่
มี
ท่องจักบาท
ท้องเจ
ทอง <laughs> ไปงุ้ม
วิวอีหยังมึงแหละดังโปกแค่
เถียมขัดไป
ว่าแม่โทรศัพท์
ลงไปสิ
ความเราได้เนี่ย
ไป มึงจะไปจับกูกูสิลง
เออจับคอยจับอีแม่ลงไปอีแม่สินั่นค่อยๆยางลงไป
มีกี่นุ่ง
เออ
ยึบยึบยึบ ยึบยึบยึบ
งุ้มไม่พอเด้อ
นี่เนี่ยจ่อย
นี่เลย
ยับไปมึงจะกระโดดตาม กูสิตื่น
โอ้ยใส่ตัวนี้
มึง ไปนี่แม่
ฝาก
เออ มันสิเริ่มไปใส่ทอนนี้เลยอ่ะ
เอา
ก็โดดดีไหมมึงดีนะ
เย็นบ่
เอามุดงุ้มลงไป
มันลงหันละจ่อย มันสิเริ่มไปใส่บุ เชียร์ อิหยังอ่ะ
พอไป
แม่นอันนี้ปะ
บ่แม่น มันบ่แม่น
บ่แม่นเตะ
เออ โอ้อยู่
ผีโตผีฟ้า
ไปแล้วค่อยไปมันอันนี้มา
เออบ่แม่นบ่แม่น
อันนี้เอาใส่กุ้งสูตัวเนี่ย
อันนี้เอาใส่กุ้งตัวนี้
โอ้ยน้ำหาว่าคัก
เอา
ผู้กองแล้ว
เอออยู่รอนี่ล่ะ
เนี่ยใส่กุ้งตัวนี้ อันนี้มันเนี่ยใส่กุ้ง
มันสิเดินไปเฉยมันก็เนี่ย
มันบ่แม่น
เดี๋ยวขาดไปหยังล่ะ
เอามากวาดมึง
โอ้ย
โอเคอาจารย์รอนโดดตามมันสิมีมาโดนนั่นนี่
เอา
เรากูน้ำมันนั่นเนี่ย
นี่คือ
ล่างออกไว้
เป็นการตามหายกทรงนะครับ ตามหาเสียในไหอีเมียสุก เออ เออเอาขวดหา
มันไปใส่บูจ่อย
เออ เรามานั่งอาบน้ำนะมันหลุดมือมันนั่งซักผ้าอยู่นี่
มันไปจังได
มันน้ำบ่เนี่ยน้ำไหลอยู่บางหันละค่อยๆเอาตีนเท้าหา
มันบ่มาจังซี่ดอกมันไปจังซี่แม่นี่ มันอยู่นี่ละเนี่ยมองไปไฟน่ะ มันริ้วๆลงหันละ
มันสิไกลไปปานนั้นอยู่ติเลยเนี่ย
เอามืองมหา
เกิดมาเป็นคนหัวก็เคยหาน้ำหาเสียแต่ไหนนี่
<laughs> โอ้ย
พุ่นนี่นี่มันอยู่ซื่อ บ่มาดอกทางนี้ ปลาบ่
เอาลุ้นกันครับ
พ่อของบ่พ่อ
เสียในแม่หายลงน้ำ
ซักเสียเราลืมข้าวไหม
จอยบันเทิงศิลป์ทำได้ทุกอย่างครับ
เสียอันทิม
พอซุนๆอยู่ แต่สิแมนหรือบ่แมน
เออพ่อซุนๆยืนวะ
ครับ
เอา ลุ้นลุ้นลุ้น
เป็นของ
บ่แมน <laughs> โอ้ย
หัวจะต่อได้ไหว
ตัวต้องเห็ดเครื่องงุ้มแหแหมมุดลงไปเลย
จมหัวแล้วลูกพี่
มันเลิกดิ
เลิกอีหลี ตรงนี้
โอ้ยบ่หยอด
แต่เดี๋ยวมันต้องอยู่เราใต้ๆนี่แหละมันบ่ไปไกลดอก
เนี่ยมันลงหันน่ะมีอิ่มซึมลงหัน
เจ้าเทกะละมังออกเจ้
บ่อันหอผาหมูผืนใหญ่ลงซาก มันผัดติดลงไปน้ำ
พี่จอยมันต้องมาแถวพี่ล่ะ
นั่งเลย
พี่
มันผัดติดลงไปน้ำ
ตัวเอายางเอายางเอาตีนแหม่ถ้าพอ
ถ้าเสียในผัดเท่าได้เสียจะได้ผัดลองไป
มันบ่ไปไกลดอกนะคันมันเปียกน้ำเนาะ
มันไปแมน มันพา
บ่แม่นปลาโดคาไปหรอบ่
มันพาไป
บ่มี
มันบ่มาหรอกยังเสียมันไปทางคุณเออมันไปทางนั้นสั่น
มันต้องลงฟังเลิกมันต้องกิ่งลงทางเลิก
เออมันต้องไปทางนั้นสั่นล่ะ เนี่ยมัน
แม่นบ่นี่
บ่แม่น
มันจะไปหยัง
ไม่ไฟใหญ่แท้ตัวนี้ เอาใหม่ออกก่อน
มันมีไม้สิจ้อย คือหัวมึงอยู่เดียวนี่ล่ะ
จะได้โทรเอิ้นนั่นมนุษย์กบมาลงดำให้บ่นี่
นักประดาน้ำ
หน่วยกู้ภัยแหม
โอ้สวงเลยวะ
โทรแจ้งว่าเสียนยกส่งอีแมนจมน้ำฮะนี่
สวงเลย
โทรหากู้ภัยด่วน
นี่คือใจอยู่
กู้ภัยมาด่วนเลยนะยกทรงอีแม่สุกจมน้ำ ตอนนี้ยังงมหาชาวๆกันไม่เจอ
มันคือใจสั่นสอง
เอา นี่แหละ หน่วยกู้ภัยจอยบันเทิงศิลป์ หาให้เจอเด้อ
เดี๋ยวคนว่าตาย
อีตนส่งในวะ
เสียได้
โอ้ยจำเสียใน เอา
โอ้เย็น นี่ ก็ดีไปไกลเถอะนะ
ว่าแม่นมีแนวขาบลากไปหรอบ่
บ่ บ่คาบดอกเข้า
โทษเอิ้นกู้ภัยบ่
โทษนะ
เขาสิมีชุดมนุษย์กบประดาน้ำไหม
มันบ่ไปป่านนั้นนะเดี๋ยวนี้ มันสิเริ่มอยู่สิ
โอ้แต่มันจุ่มแล้วล่ะ
เออ
บอกขันมันลงแล้วนี่
มันลงแล้วนี่ล่ะ
มันก็ขึ้นมันหนักหรอ
มันสิหาจังปืนหน่อยๆนี่ มันบ่ปืนใหญ่พอ
ก็ย้อนมันเผือนหน่อยแล้วมันถึงหาว่าพ่ออยู่นี่
แต่นะ
<laughs> เขาให้กินแล้วเตี้ย พ่อในเด้อเสียในเด้อเตี้ย
บ่ต้องมาทางไหนมันอยู่ตรง
เทียมอยู่ไต่ๆนี่ดิ
บ่มีหรอก เขามาอย่าง
เดี๋ยวแนมขาดเด้อ
มันลองไปทางนั้นไหมเจ้า
เห็นดอกลูกพี่
บ่เห็นบ่ ตายแล้วอีแม่สุกจังไดตาที่นี่
อยู่มั่วเลย เอาขาดขึ้นได้ไหม
โอ้สิบ่ได้เอิ้นกู้ภัยมนุษย์ประดาน้ำมาซะบ่
มันเข้าในนี่สิ ป้าดนำหาอันตุ่มเสียพี่กายเนี่ย ใส่ไว้หันไหม
ผู้ใดละมาเอาลงน้ำของเจ้าของน่ะสิล่ะที่บ้าน
เอาบ่ได้ก็บ่เอาปล่อยซะให้เพิ่นอยากได้เอาซั่นนี่
ใส่กับเหล้าเลย ไปดมรถ
เออ มาสาม
เจอบ่ ใส่ใส่ใส่ ใส่ นานอีแม่สุกอีแม่ <laughs> พอแล้วครับไม่ยิ้มพี่นี่ซักให้เล่าน้ำ <laughs> ยัง
มันว่ากูเป็นแม่
โอ้ยพอแล้วครับ
มาอ๋อ
วันแม่
พวกน่ะของแม่ด้วยน่ะ พอแล้วครับ ลงมาเอา
เออ
ส่งลิงส่งไหนส่งไหน
เออ เออ
มันนุ่งดีดีตัว
สุดท้ายก็ไม่ต้องพึ่งหน่วยกู้ภัยนะครับสุดท้ายบ่ต้องหน่วยกู้ภัยครับจอยบันเทิงศิลป์จัดให้ได้หมดครับ
ให้ได้หมดครับ
เสียในอีแม่จมน้ำ จอยบันเทิงศิลป์กะงมให้
ขอบคุณครับ
ของว่าโก้ซื้อมา
บ่คุ้มบ่สมกับที่เฮ็ดอันน้ำหวานให้กินข้าวหวานให้กินเลยคุ้มค่าคุ้มค่า
ซื้อมาจากอเมริกาต้นนี่
สุดยอด เออ
แต่เป็นสาว15 ปีเป็นต้น
เอ้ยอีแม่เอาสุดท้ายกะอีแม่ก็ได้ขึ้นนะครับขอบคุณจอยบันเทิงศิลป์หลายๆด้วยครับ
แม่
อ้าว FC นี่อีแม่สุกได้เสียในขึ้นแล้ว
อันนี้ว่าแม่นติเด้
บ่แม่นจอยบันเทิงศิลป์งมให้อันนี้
บ่นี่ ของแม่สุกเด้
เอาแม่นบ่แม่น
เอาล่างเอา
ล่างเอาอันนั้นบ่แม่นบ่แม่นนะครับ
นั่นน้ำยาสระผม
ไปอีแม่ที่เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปตาก
เอาไปตากไว้ที่นี่
แล้ววัดโลก
เออ
ยังไงจัง
โอ้
เออ
กันลงบักเลิก
รอกันลงบักเลิกเตะ
ไปยังว่าอยู่
เออ
บ่ได้ว่า
นี่ จอยบันเทิงศิลป์นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับสากกระเบือยันเรือรบ นะครับ
ไปจิ้มแขว
เออบังหันแม่สุกกับไว้ว่านให้ ตามหาของสำคัญให้นะ เสียในยกส่งเล่าจมน้ำ
แรงไปกลุ่มต่อครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ FC ครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เขาบ่มีหมดเก่ามาตั้งจากเนี่ย